นี่บักเล็บแมว
เก็บมาให้ ตัวนี้เลยที่จะได้เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวมันอับ
น่าเคยเอาหรอติ
พี่น้อง มารีวิวบักโก้ส้มก่อน พี่น้องอาจสิบ่เคยเห็นเนาะค่ะเนาะ บักโก้ส้มเป็นแบบใด รสชาติเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งใกล้ๆ นี่หน่วยบักโก้ นี่ จั่งซี้ โอ้ย แมงวัน แขกบ่ได้รับเชิญ จั่งซี้ ปาดออกตัวเนี่ย ความจริงก็สิจัก จัก จักแล้วกันนี่ หรือว่าปาดจั่งซี้ กินกับพริกเกลือ หรือว่า อาจสิบ่ค่อยได้ปานใด พริกเกลือ หรือว่าตำส้มใส่ยอดบักถั่ว นี่ รสชาติเป็นจั่งใดพี่น้อง เขาสิว่ารสชาติเป็นจั่งใด สาวเจ้ยแม่ล่ะ รสชาติส้ม แล้วก็ออกหวานนิดๆ อมส้มอมหวาน เอามาตำส้มใส่ยอดบักถั่ว ใส่ปูนำ สุดยอดจั่งซี้ นี่แหละ บักโก้นา บักโก้ส้ม บางแน่เพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นว่า พี่น้องบางท่านเกิดมาก็ยังบ่ทันเคยเห็นเพิ่นว่า จ้ำกับพริกเกลือ รสชาติเปรี้ยว ออกหวานนิดนึง พอจะกินหลายเข้าไป เบาหวานสิลด ความจริงต้องจ้ำพริกเกลือ แบบนี้แหละค่ะ ค่ะพี่น้อง หลังจากที่ไปเก็บผักมาแล้ว ตะล่อน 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 เป็นละติ่งละติ่ง มาที่นี่ก็สิมาตำส้มสู่พี่สู่น้องกินเด้อค่ะ แจ่วผักแว่นคำใหญ่ๆ คำเท่ากำปั้น ตำโดยบ่าววิทย์ ขี้โพนสวด
พาหลงป่า
พาหลงป่า พาหลงป่า พู้นคนเด็ดผัก ติดเบิด ขนาดบ่ได้ไปหาเห็ดเนาะ ตาทอง เจ้าอีหยังต่ออีหยังติดเต็มผ้าเต็มเสื้อ กินตุ้มโฮมกัน โอ้ย เป็นตาซีดอาซีดอาแท้
เน้นๆ ครับ บ่เผ็ดบ่แซ่บ
เขาตำส้มแซ่บๆ กันเลย อันนี้
ครับ
จะใส่ปุ๋ยยูเรียหลายบ่
อย่าใส่บักพริก
ก็ประมาณครึ่งถุงครับ
โอ้ย อีโห
โอ้ย แต่โดย
ห่อละเท่าใด เขาอยากให้มาให้ก็ โอ้ย ได้ยินเสียงโคกกันซั่นสิไปแล้ววะ
ไอ้กู
มาให้กำลังใจ
ว่าโยกเก็บผักตัวเดียว
ยกยอ บ้านๆค่ะ เฮ้ เฮ้ ตะเกียบเขีย <laughs> ผลหมีสิปาดคอไก่บ่ตาทองวะ
ไก่กินบ่ได้เด้วีดลูกวีดกินบ่ได้เด้นี่
นะ
แม่น
กินบ่ได้บ่ยาย
ดากมันยังเป็นฝีอยู่
โอ้ย มื้อแลงเอามาเด้อ ตาทองจับมาเลย
กินหน่อยเด้
นี่บักกอก บักกอกที่เฮาไปหาเห็ด เฮาก็เก็บมานำ มาล้างแล้วก็แช่ฟรีซไว้ ก็ได้มากินมาอยาก พู้นแหละ ฮอดปีหน้า แค่ปาดบักกอกก็น้ำลายไหล บักนาวนำ พอ บักนาวนี่เอากินบ่ต้อง พอ บ่ต้องบีบ โอเค โอ้ย โอเค ข้อยเป็นเบาหวาน กินได้ค่ะพี่น้อง น้ำตาลลดซุมื้อซุมื้อ ตั้งแต่ได้ใบปลาเข็งมาต้มกินนี่ <laughs> เอื้อ อู้ย ปุ๋ยยูเรียกองจุนพูนจังซี่นะอ้าย
ครับ แบบนี้แหละครับ ตรงๆ ครับ
บ่ต้องอ้อม
ครับ บ่ได้ปิดบังหยังเลย ใส่แบบนี้อีหลีครับ
บัดทีนี้อีหยังอีหยังมันสิหล่นบ่
บ่ครับ บ่หล่นเด้
น่ะ
ครับ อย่าไปถูมันเด้อ หันถูมันสิหล่น
อีพ่อจ้า ข้อยบ่กินนำเด้อ คำเดียว นี่ ก็สิเบิ่งเป็นหลาย เพราะว่ามันมีของก็เลยสะน้ำปลาร้า
ใหญ่มาไว้
หนังปลาใหญ่
นี่
เอ้า บ่มีตอนติ เบิ่งเป็นสะซื่อๆ ดอกพี่น้อง ความจริงบ่หลาย เออ ตอน เอื้อน่ะนะกู เอาตอนที่มันท้องบ่แตกแหม จะมันสิบ่เป็นกาก จีกถืกใจปานหยังล่ะบัดนี้ เอื้อน่ะ ใส่ตอน อย่าไปใส่น้ำ เพราะว่าน้ำเราใส่ไปแล้ว แผนกม้วนผักเข้ามาแล้ว โอ้ย เบิ่งคลิปก่อนเพิ่นว่า เบิ่งคลิปผักแว่น เออ คันผักแว่นเป็นตากินจั่งค่อยได้ถือถ้วยเข้ามา เฮ้ย แล้วก็ยั่ว ยั่ว
มา เส้น
เส้นบักหุ่ง
นี่กินบ่อยมัน ในมันอะไรเนี่ย
ยำบ่แหลกบ่
ในมันหลาย
เอ้า
ยำบ่เนี่ยมันก็เลย
ในมันก็
แกกก็เลยบ่ยำ
ในมันก็มีสุหน่วยนั่นว่ะ
ว่า
หอม
โอเค
อย่าสิเอามือหยิบเอา
ปลา
สิซีมก่อน
ไม่ใช่เกลือไว้นี่ยัง
ใส่แล้ว
นั่งอะไรจะขับหนังหมู
พอดีละได้ แซ่บ นี่
เนี่ย
ปลาเข็งทอดเฮา ปลาทอดที่เฮาไปหากบแล้วเฮาก็งมมา
นี่ก็บอกห้อยต้มเฮา
ได้
นะ
<laughs> ไปเกาะตาทอง
ญาติเขาบ่ให้แจ้วก็เลยมาจิบจักหน่อย
โอ้ ทางเข้ามาเจียวนำ
อย่างเขาไล่ดอกหนังบด
ไว้ตัว เฮ็ดคนเดียวก็แล้วนี่เห็นบ่นี่
บด เฮ็ดซอยเขาสิ
โอ้ เราผู้ใดหนัง
แล้วพ่อพวกมาเด้อพี่น้องเอาเลย
ได้เวลาแล้ว มาได้เวลากินข้าว
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเด้อพี่น้องมากินส้มตำกับผักแวน
พักแว่นนะอุ้ย
เขาชิมาหยาดพักแวน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
เออยกปลาแดกพี่ดอกนี่ตัวใหญ่ๆพี่ดอกกินเลยจีแซ่บ
นั่งนั่ง ปลาแดก นี่ละนั่ง
ผักแว่นขาวขาว
แต่โดยบ่ต้องกินป่าดอกให้แต่ยายกิน
ก็โดยเจ้าตั้งเวลาคือเพะเพะเพะเลยเนาะ
เอาอันนี้มาสวยมาสิเอาป่า
นาฬิกา นาฬิกาซื้อมาใหม่ๆมันเลยต้ม
โอ้ เหลื่อมบ่ทั้งนั้น
อุ้ยมันคนเขียวดีอย่างเดียว
ง่ายไปทางไหนล่ะ
อุ้ย เปรี้ยวน้ำ
ง่าย เอาน้ำอย่างน้อมาสดมาที่นี่
เอาสวยมาใส่ป่าไปให้ตะโดย
อืมอยู่หรอก
ก็โดย ยังอยู่
ฮะถึงอยู่ดอก
เอามาเดี๋ยว
เบิ่ง
ต้นนั้นที่ละ
เบิ่งมือกับกำพักก็หาย
แตน
อืม
แตน
อืม
ตะโดยอยู่เฮือนเนาะ
อืม
มักแต่ตอนใหญ่ๆตัว
แบบหอมเอื้อนน่ะ
อืม ยายสิกินอะไรเนี่ย
แกเอาเด้อ
ยายสิกินยังไงเนาะ อืม
เทเขากูเลย
เอาเด้อ โอ้ยสีบ้าง
อืม มา
อ้าว
ยายอยากแห้ง
ก็โดยถึงบ่
ถึง ถึงถึงอยู่ เออหัว ถึงก็ถึงไว้รอถึงอยู่
อืม
ไม่อยากใส่ถ้วยหลายนะมันจะเปลืองสไลด์
อืม
มามาพี่น้องมา
เอ้าคนมัน
เออ
เดี๋ยวทำนี่บ่ ให้มัดตูดก็บ่มัดตูด
ถึงแต่ว่าให้หน่อยๆจะมันขับไปอยู่
มันบ่กินหนักดิ
มาเด้อพี่น้องบ่เขาอยากกินเกาเหลา
บ่มันบ่มันไว้ได้กินหรอก
แมนกินบ่ได้คน เป็นแมนเป็นแผลเป็นผี
แผล
กอมแมนแมนแมน
ปลาแดกลา
บ่แดก
ไข่
อย่างมันทัน
แมนโอ้
ไอ้เดี๋ยวบ่ว่าตอน
เออหลงข่าวไป
ไข่มุน
สิห่อสิให้กุ้มแต่ห่อกินอะไร ปลาแดกปลาแดกอยู่
โอ้ยคนหูดิ
คนมันคน
ก็นั่นซองแล้วซองอีก
ซองดูแล้วบ่หู
เขาจะมากินแต่ด่างกูให้เบิ่ง
จะได้คนเป็นตาดุมด่าครับ นอกก็หรอก
อย่างละอ่ะ
เออยังไงคนรอดาคนนี่ทางกระทุ่ม โอ้ย ยังไงก็น่าตีปากตีปาก
ตั้งแต่น้ำด่าเขาซะบ่
เรื่องน้องมัน เขารถกับหอกโอ้ยโอ้ยไปในทาง
ตกหลุมเด้
โอ้ก็รู้ไปแล้ว
เงียง คำใหญ่
ก็บอกว่าไปหากินยาอยากไปเดินเนี่ย
จุ่มนั่นใหญ่บ่
คุณมันยังหลับน้อย
ไปจะไปอยาก
เจ็บเจ็บ
เออแต่ว่า เห็นบ่ถามมัน เห็นบ่ที่มันผ่านบ่กูเนี่ย
หอมหอมผักแวน
แม่น
เจียวปนปลาทูเจียวปนกบปนปลาเออ
ไม่อยากหัก
เจียวเบิดเอาใหม่เด้อ
หรือว่าจะไปแบ่งให้ไหมก็ได้หรอก
เอาแต่ตัวเงาเงามันเห็นไหม
มึงก็บ่ถึง
เพราะว่ามันหมดอะไรแล้ว
ย่าเจียวได้บ่
เรียกตูดแล้ว
อ้าว ยอดมัน
เรียกตูดแล้ว
มึงมาคำหน่อยปุ่น
บ่กับตูดกิน
เก็บเอาตัวใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆยาว
เนี่ย เดี๋ยวจะตู้สั่น
เดี๋ยวมาติดเอาแต่ยอดมัน
เหมือนไปช่วย
นี่ได้ตอนเสริมเนี่ย
งำปอนก่อนเนี่ยเจ้าอะ
อย่างแต่ได้จะคนนี่มันบ่เจอ
มาหน่อยคือตอนยังอยู่ใต้น้ำเจ้าอะแท้
ก็ไหนอยู่
เอ้ย คือค่ะ
ก็หักเนาะ
โคตร
โอ้โห
เพราะว่าคนไปทางไหนมาทางไหนบ่ได้ก็ คนให้แต่กินถึงไปได้กลัวเก่าสิบัดนี้
เดี๋ยวได้ผม
มันเด้อพี่น้องเอ้ย
ป้าแซ่บพี่เนาะ
มันในตอนหมูเพื่อน โอ้ย
หนังมันก็ขาด
เออ นี่ต้มเด้
เอาอยู่เขาเอาเขามาก็
หนัง
หมูใส่ไปเลย
กินไป เดี๋ยวคำยังไงมัน
มาเด้อมากินเด้อบ่ต้องคันขาหรอก
มือหลังมันสิแข็ง นี่เลยแข็งนี้เลย
นี่นะ
นี่
นี่นะ
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวคำยังไง
ลูกไปเหี่ยวไปเนี่ยมันก็งับไปเนี่ยเนาะ
โอ้ย คนดี
ผมหมูนี่ก็หมูนี่กันแหละ
แม่นเขาว่าเจียวหมกหน่อไม้ แกงหน่อไม้เขาว่า
รุดออกจากปาก
โอ้ยโมไม่แนวขัง อ้าปากไงผม
เพราะว่า
ปากกะร้อนออกเลยจัง
ว่าจะอื่นเนี่ยพี่เขานะมีแนวขังเลย
สองหายสองไปตลาดบ่ อุ้ย กินข้าวอยู่อย่าละ
ยาข้าว
อุ้ย
น้อยจะกิน
เดี๋ยวพ่อผู้สาวมันมีแต่งามๆ ตัวขาวตัวลายตัวมุน ปอมัน
บอกว่าปากไปวานละติ
บ่
บ่
ว่าจังได๋ว่าเดียวมันแห้งพุ่นนะ
จังหน่อย เขาบ่ว่านั่นเขาจะว่านั่น เขาบ่ว่านั่นผมเขาจะว่านั่นนี่มัน
จักสิว่าหน้าใดกับท่าน
พักผ่าจนอันนี้ก็แห้ง
ว่าล่ะ
บ้านกินบ้านฟุ้งไปทะเล เป็นมันที่เขาบอก
เขาหมูเขาออกหน่วยบ่ล่ะ
อืม
คือบอกบ้านหน้าปกไว้ค่ะ
ไปเงินอยู่แล้ว
นั่นเนี่ยว่าจะนั่งเนี่ย
ว่าท่านได้บอกรถจะไปไป ตาเราบ่ถึงไปหรอก
แซ่บ
บอกเขาคือจัง มันพี่น้องเขาเนอะ
โอ้ยผักเนี่ยมัน
หยังบอกเขา
ต้องแก้วสิเนาะมันติดกันเลย
อ้าวกระโดด
เอ้าคนเป็นผู้แกะ
นะ
ตาทองคือบอน
หยอดตั้งใส่อยู่พอกู
เขาจะนอนงามๆไม่
ผู้ใดจังเก็บงาม
มันมีแต่นอนงามๆเขาเรียกคือต้อง
ผู้ใดจังเก็บงาม
หยอดสีเอาไว้ก็งามเลยค่ะ
งามเบิดจังเลย
ใส่เกลือเนาะ ใส่เกลือน้ำใส่สูไหม ต้องงาม
อีพอกู งามขนาดเลยว่ะ งามหยอดนี่นะ
คือน้องเนี่ยก็จะ
ต้องหมูกินอ่ะ
กินคือกันมันบ่แม่นปนแล้วกูบ่กูกิน
โอ้โหเออ
ปนกูตุยละป้านี่
ตาทองมาตุยปน
ใส่มือดึงออกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
กินไปได้กินมันครบดอกครบตายอ่ะ
ก็เป็นมันตายน้ำบก นี่เป็น
มันกระบกอีหลี น้ำตาก็บ่ทันแล้วลงอยู่มันบก น้ำ
มันเด้อพัว มันเด้อเถิน
พักแวนหน่อย
น้ำแตกขัวขัว เออ สุดยอด
เขาไปเสียบ่อยมึงอ่ะ
แต่เดี๋ยวกูเห็นมึงกินมาในรถกับขนมเจ้า
ป้าคอใหญ่มา
ยื่นบ่เท่าบ่เงี้ย
ป้าคอใหญ่มาต้มแปะซะแม่ครับแม่
แล้วโดยแล้วก็เบิ่งคลิปอยู่เด้อกินอยู่บ่เศร้าสงเศร้าบาท
มาตาโดยแล้ว ไปยืนเบิ่งจักสิมีบ่มี เห็นตัวเดียวบอกถึงตัวเดียว
บ่มันได้กินขนมหลายโปดแล้วมัน
น้ำมันลดยังล่ะ
โหแล้ว
น่าคุณลงบ่
กระตากให้กิน
กูจะกินกระลูก
มันสิลงแน่อยู่ตัวกับลูกมัน
ให้เรามึงตั้งหนัก
พอแล้ว บ่ต้องกินอ่างโดน บ่ต้องกินโซ่โดน ส่ำนี้ละเด้อค่ะพี่น้อง กินพอนี่ฮะ พอได้เบิ่งเนาะ
พอให้หมู่ว่ากิน
เออ กินส้มหุ่งกับผักแว่น จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอโตกินข้าว กินส้มบักหุ่งแบบจ๊ะๆ ก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ รักนะ สู้เยี่ยม บ๊ายบาย